นะครับ อันนี้ก็น้ำตกแม่กำปองนะครับผม ตอนนี้กำลังขาเดินกลับนะครับ กำลังดูว่า รอบๆเราเนี่ยมีต้นอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เนื่องจากได้รับบีฟงานมาจาก ท่านอาจารย์ศศิวิมลนะครับ ว่าให้ทำเป็นคลิปเดินป่านะครับ อ๋อ อันนี้ดอกเจอดอกเป็นพวกกลุ่มถั่วครับตัวนี้นะครับ
มีใบด้วย
กลุ่มถั่ว ดอกแบบถั่วเลย ครับ แล้วก็ ดอกแบบถั่วเลย แล้วก็ใบ เนี่ย ใบประกอบขนนกนะครับอันนี้ ครับ ไม่แน่ใจว่าถั่วตัวไหนเหมือนกันนะครับ ดอกน่ารักอยู่ ดอกน่ารักอยู่ ครับ ไปต่อไป นะครับ อันนี้ไม่อยากจะโม้นะว่าอันนี้น่าจะแบบสวยที่สุดของทางน้ำตกแม่กำปองแล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหม อันนี้เทียนสันติสุขนะครับ เทียนสันติสุข Impatiens สันติสุขีอายนะครับ ตัวนี้ใครมาแม่กำปองเนาะตัวนี้นะครับ สวยมาก ขึ้นเต็มทางน้ำตกเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้จำไม่ได้ว่าคืออะไรครับอันนี้ดูน่าจะ Urticaceae นะตัวนี้ Urticaceae แต่ว่า เห็นไหมเนี่ย นี่ Urticaceae ถ้าเหมือนบล็อกเกอร์นะครับตอนเหมือนบล็อกเกอร์ต้องแบบเอามือปิดนี้ ความจริงเคย ident ตัวนี้ไปแล้วแต่ลืมนะครับตัวนี้นะครับ จำชื่อบ่ได้นะครับ บางตัวนะครับผม อุ๊ยอันนั้นระวังคันนะครับ น่าจะมีผลใช่ไหม <laughs> อันนี้ ไม่คัน ถ้าเป็นกลุ่มของหนวดปลาหมึกเนาะ Araliaceae เนี่ยก็คือใบมันจะเป็นใบประกอบแบบ ปาเมดแบบนี้นะครับเห็นไหมใบประกอบปาเมดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่เรารู้จักกันจะเป็นตัวหนวดปลาหมึกแคระนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่แคระครับตัวนี้ อันนึงที่ชอบมากเมื่อกี้แล้วแบบตื่นเต้นมากคือฝั่งนู้นเห็นไหมฝั่งนู้นกำแพงฝั่งนู้นนะครับ มันจะเป็น บิโกเนียนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะครับเดี๋ยวลองถามอาจารย์ธรรมรัตน์ดูนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นเป็นกำแพงนะสวยมากตรงนั้นนะครับกำแพงแบบปลาหมึก อันนี้จำชื่อไม่ได้อีกแล้วอ่ะ จะไม่ได้เดินป่านานก็จำชื่อไม่ได้ อันนี้นะครับ อันนี้กลุ่มพระจันทร์ครึ่งซีกนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ ดูก็ดอกสวยเลยนะครับ ตัวนี้สีม่วงๆ รู้สึกว่ามันเหมือนพวกหญ้าหนวดแมวนะครับ กลุ่มนี้เป็น Labiatae นะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มวงกะเพรานะครับ ตัวนี้แต่ไม่แน่ใจสปีชีส์เหมือนกันนะครับ สวยเลย ไปต่อไป ไปต่อไป โอ้โห นี่ช่อนี้คือแบบเวอร์วังมาก เดี๋ยว นี่ช่อนี้คือสวยมากกอนี้คือสวยมากครับ Impatiens santisukii นะครับ เทียนสันติสุขนะครับผม จะเห็นว่าขึ้นอยู่ริมน้ำเลยนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นพวกองุ่นนะครับตัวนี้ อันนี้เห็นพลอยนะ <laughs> อันนี้ถ่ายกล้องหน้าอยู่ ไอ้กล้องหลังหรือกล้องหน้าตัวมันเรียกว่ากล้องหลังหรือกล้องหน้าเนี่ย กำแพงนี้นะครับจะเห็นกลุ่มของอาโกสเตมมานะเป็นพวกเข็มนะครับชอบขึ้นตามชื้นๆน้ำตกน้ำตกนะครับผมตัวนี้ดอกไม่มีครับตอนนี้นะ มี Globba galetii นะครับ